มึงจะเล่นอะไร
คนเขาอยากดูตัวแบบ เทพๆในการป่าว่ะ
ก็เล่นดีๆดีกว่า
<laughs> ตัวโกงอย่างแกมันต้องเจอคนอย่างฉันเนี่ยแหละบัตเตอร์ไฟ PJY Gamer เสนอตอนเบลดัมป่าแบบหล่อเท่ใน rank con ตำรามีไว้แหก อี พี หนึ่ง ให้เสียงภาษาไทยโดย ลำโพง ตึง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 ปะปะปะตึงตึง ตึงตึงตึง
มึงต้องเล่นนำ
ในฐานะที่มึงเป็นเทพแห่ง support skill แต่ละ skill ทำอะไรได้บ้างวะ
skill หนึ่งนะแต่ถ้ามึงเล่นอย่างนั้นมึงต้อง
งัดเหรอ
up สองนำ
อ๋อ
สองมัน
สองมันทำอะไร
damage slow รอบข้างแล้วเป็น damage
โอ้ โหมี damage กันนะเนี่ยว้าว
เออถ้า up ถ้า up สองนำมันมี damage
โอ้พระเจ้า โอ้ความไวจะจัดโอ้ my god ได้ไงครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
skill หนึ่งทะลุ creep นะกูขอไว้ก่อน
ลูกคีบเลยเหรอ
เออมันทะลุ creep
วิ ทะลุกำแพงปะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ย โอ้ มันก็บุกบัฟฟ้าเราเหมือนกัน ตึง ปั๊บ โอ
อ้าวฟ้าไม่หายว่ะ
้ โอ้ว้าว skill หนึ่งนี่มี damage ไหม
มันน้อยสู้ skill สองไม่ได้
เอาไปยัดอย่าง เอาไว้งัดอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่หนึ่งเลยนะ
โอเค โอเค โอ้พระเจ้า โอเมน เราโจมตีมันกันเถอะนะ เฮ้ย เออ เอ้าเฮ้ย มันไม่โดนสถานะนะฉันขอโทษ ปับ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 ปัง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  เฮ้ยข้างล่างเป็นอย่างไรบ้าง
ยังกันได้อยู่
โอเค
มันจะเอามังกร
ปัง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  เฮ้ย skill สองไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย โอ้เพื่อนฉันมาแล้ว ปังปับปับปับปึ้ง ฆ่ามันกันเถอะ สวยครับ อ่าไวโอ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับนี่ครับ มาดิ
เฮ้ย
มาดิ เอาเรื่องอยู่นะ เออ เอออ้าวตายแล้วเหรอปลาหมึก beautiful เฮ้ย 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 ทำไปเล่นไป ทำเล่นไป
เนี่ยมันจะเป็นเม meta รับอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย เมตารับอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย หรือว่านี่คือเมตารับ the series วะ <laughs> อย่าลืมตีนก โอเคครับ เฮ้ย ยี่สิบห้าองศาลิปดาวับวับปั๊บปุ๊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 บปั๊บปรุงปุ๊บเป้งเรียบร้อย บุกป่ากันเถอะพวกเรา สวัสดีบัตเตอร์ฟลายนายอยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะ นายวิ่งหนีฉันทำไม นายคือตัวโกงนะบัตเตอร์ฟลายทำอย่างนี้เสียชื่อหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย ฟาร์มก็ได้วะ
เขาเดินหนีแล้วอะ
ฟาร์ม น้องๆก็ดูเอาละกันนะครับ ขนาดบัตเตอร์ฟลายยังเดินดีเดินหนีครับน้องๆ โอ้โห แสดงว่าเขาก็รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าแบบเบลดัมเป็น meta ลับตอนนี้นะฮะ เฮ้ย ใครวะ มึงเหรอ
กู
ระวังด้วยนะ มึงอยู่คนเดียวตรงนั้นอะ ว่าเว้เลย เอาแล้ว ด้านขวา เฮ้ย <laughs> เฮ้ย มีคนไปช่วยมึงแต่ว่าไม่ต้องห่วง เออ เออ ปั๊มปรมปั๊มปั๊มปมปั๊มปั๊มปั๊มปรมปั๊มปั๊มปางเปง ไปไหนจ้าสาวน้อย เออ อืม เฮ้ย เฮ้ย
โล
เฮ้ย โอ้โห จังหวะนี้ครับ โอ้โห
เฮ้ย
อยากโดนช้อนปะล่ะ เฮ้ย คิวเลยเหรอวะ
มาอีกแล้ว
เดินไปเดินไป เดินไป เดินไป move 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 Your team has destroyed the tower ตีป้อม อุ๊ย โอ้ เจ็บเหลือเกิน ฉันไปแล้วนะ ฟาร์มแป๊บ สวัสดี โอ้ โอ้ ว้าว สวัสดีจ้า คนสวย อ่า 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 นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
お前はもう死んでいる。何？
สวยจ้า
มันไม่งงหรอว่าเขาดังฟาร์มกดปิดสี่ศูนย์ละ
เฮ้ยอ่ะโอ้โห flicker เลยอ่ะ ลำพัง skill กูก็ไม่น่าจะโดนอยู่แล้วเมื่อกี้ <laughs> อ๋อ อ๋อมันพุ่งผ่านคีปคือมันงัดคีปไม่ได้
ใช่มันพุ่งผ่านไปเลย
โอ้ยเอางั้นก็แจ่มดิ กูก็เป็นกังวลว่ากูจะงัดบัฟฟ้าแบบให้ออกออกมาตั้งนานแบบออกมานอกนอกกรอบ
อ๋อไม่ไม่ไม่ มันทะลุไปเลย
เฮ้ยโอ้โห มันเกิดมาเพื่อฟาร์มชัดๆครับตัวนี้ทุกคน
นี่ทุกคนเขาปกป้องป่า
ฮะ
ทีมเขารวมปกป้องป่าเขา
เฮ้ยนี่มันโครงการปลูกป่านะปะเนี่ย กามาริ ไปไหนโอ้โหสปินเลยเหรอหุ้ย ขนาดนั้นเลยเนี่ย เฮ้ย วู้ วู้ยืนช่างว่านยืนช่างว่านอู้ วิฝังฝังฝังเอามันไปเก็บเอามันไปเก็บเฮ้ย เฮ้ยอ๋ออ้าวเฮ้ยอ้าว เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออโอ้โหนี่ <laughs> สวยพี่สวย
Once again be ours.
มึงนี่เกิดมาเพื่อยืนค้ำนี่หว่านิก
เอาเลย
แค่วิสัยทัศน์ช่างกว้างไกล ยืนค้ำยันป้อมใน
เลย อะไรหวดแม่ง
I roam wherever I please.
ฟ้าต้องมานะจุดๆเนี้ย โอ้โหเอาว่ะ ความไวเนี่ยจะบอกให้ อืม
These plains will once again be ours.
เฮ้ย อยากโดนลุมว่ะอยู่ดีก็อยากโดนลุมว่ะร่างกายต้องการกระทะ
ไปเด ทีฟาว เอ้ยกดผิด
มึงทำอะไร <laughs> วู้
กดผิดกดผิด นิ้วมันลั่น
เฮ้ยเลน
I do not
กูอยากใส่เดี่ยวกับป่าฝั่งนู้นน่ะ กูไม่ชอบเลยว่ะป่าฝั่งนู้นมันแอคว่ะนี่อุ้ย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 ใส่เดี่ยวดิเฮ้ย เยอะเกินพี่มาดิมาดิเอามาดิ มาดิงัดไปหนึ่งที เอาดิ เอาหุบล่วงหน้าเอาหุบโอ้โหโดนหุบสามหุบสามนี่กูหุบสาม
ใช่เหรอวะ
เฮ้ยมันจะแปลงร่างแล้ว
ไม่
เฮ้ยนี่มึงใจเย็นก่อนนี่เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว
ตาย มันไม่ได้ไม่ได้ นี่มันติดสโลว์มันติดสโลว์
เอาแล้วว่ะเฮ้ยเอาแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยช่วยไม่ได้อ่ะเทลขอโทษว่ะ เอาละจ้าเอาละจ้า อุ้ยเอาละจุ้ย อุ้ยเอาละจุ้ย
I am never alone.
อุ้ย
แม่งไม่มีช็อคแบบมือแม่งลั่นไปตอนไอ้นั่น
เฮ้ยมันจะพลิกเกมแล้วว่ะมัน จะพลิกเกมแล้วว่ะนี่ทำไงดีวะ
เจ็บตัว
อุ้ย
แครี่เงินเข้าด้วยนะ
I do not bow to time.
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าทำร้ายเทลแบบนั้น ไม่ได้ไม่ได้อย่าทำร้ายเทลโอเคสวยฮะ เอาคองไหม เฮ้ยใครบวกวะ
ผมมันกดล้างหมดไม่ติดเลยเลย
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆ เราบีบไป ยึดพื้นที่แถวคลอง
ของ
มาแล้วจ้า ตับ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  โอ้ คูดาวเจ็ดวิเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยระวังว่ะนี่ไม่มีใครไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า
อุ้ย โลให้โลให้
ยืนอยู่ยืน
อืม
เฮ้ย ยิงมันยิงปลาหมึกยิงที่ปลาหมึกวู้วู้ ไปจบเกมกันเถอะสหาย ฉันไม่อยากให้เกมนี้พลิกเลย <laughs> Attack Attack กูจะบอกให้ว่านี่ความรู้ใหม่กูเลยนะไอเรื่องไอเรื่องมัน มันทะลุไอนี่เนี่ย
เป็นที
เออทะลุคีปอะ คิดมาโดยตลอดว่าคีปมันจะแบบช่วยบังได้อ๋อ คำเตือน ดูแต่ตามืออย่าต้องดาวจะเสีย เราทำเพื่อ ความบันเทิงเท่านั้นนะครับห้ามทำตามนะครับ มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ